สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ด ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียด้วยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกัน มาดูฟุตบอลวันนี้กันเลยครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โค้ชเฮียเลือกฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดกันอยู่ สี่ คู่นะครับ มาเริ่มดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้กันครับ เริ่มที่คู่แรกเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน เป็นการพบกันระหว่างเลเวอร์คูเซ่นทีมอันดับ หก เปิดบ้านรับการมาเยือนของโคโลน ทีมอันดับ สิบเอ็ด คู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งครึ่ง มาถึงคู่ถัดไปครับ ก็เป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเช่นกัน เป็นการพบกันระหว่างไมน์ศูนย์ห้า ทีมอันดับ แปด เปิดบ้านรับการมาเยือนของชาลเก้ศูนย์สี่ ทีมอันดับ สิบเจ็ด คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตีหนึ่งครึ่งเช่นกัน มาถึงคู่ที่สามครับ เป็นฟุตบอลฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีก เป็นการพบกันระหว่าง อาร์ เค ซี วา วาย ทีมอันดับ เก้า เปิดบ้านพบกับทีมโวเลนดัม ทีมอันดับ สิบสี่ คู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งตรง มาถึงคู่สุดท้ายครับ คู่ที่สี่ เป็นฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีก เป็นการพบกันระหว่างคาซาเพีย ทีมอันดับ สิบ เปิดบ้านพบกับปอร์ติโมเนนเซ่ ทีมอันดับ สิบสาม คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตีสองสิบห้า เพื่อนๆท่านไหนครับ ที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอด้านล่างนี้ ก็ทำได้เลยนะครับผม มาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันเลยครับ เริ่มที่คู่แรก ทีมเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านพบกับโคโลน คู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งครึ่ง เรทราคาคู่นี้ครับ ให้เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นเป็นต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ สาม ลูก มาดูผลงานของทั้งคู่กันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่น ตอนนี้อยู่อันดับ หก มีอยู่ สี่สิบแปด คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน สิบห้า นัด ชนะได้ แปด นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป ห้า นัด ยิงได้ สามสิบสอง ประตู เสีย สิบเก้า ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาดูทีมเยือนโคโลนครับ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบเอ็ด มีอยู่ สามสิบห้า คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบห้า นัด ชนะมาได้ สาม นัด เสมอ หก นัด และแพ้ไป หก นัด ยิงได้ สิบแปด ประตู เสีย สามสิบสอง ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลงานการพบกันเอง head to head นะครับ สิบ นัดหลังสุด เป็นเลเวอร์คูเซ่นชนะได้ ห้า นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สาม นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ได้เจอกัน ก็เป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเมื่อต้นฤดูกาล โคโลนเล่นในบ้านครับ และแพ้กับเลเวอร์คูเซ่นไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง และเลเวอร์คูเซ่นก็ทำผลงานได้ดีในบ้านตัวเองครับ ในการเจอกับโคโลน ห้า นัดหลังสุด ชนะมาได้ถึง สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด การแพ้แพ้หนึ่งนัดก็เกิดขึ้นในฤดูกาลที่แล้วครับ เลเวอร์เล่นในบ้านและแพ้กับโคโลนไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเลเวอร์คูเซ่นกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุด เลเวอร์ก็ชนะมาได้ เจ็ด นัด เสมอ สาม นัด และยังไม่แพ้ใครครับ นัดล่าสุดที่เลเวอร์ลงเล่น ก็ลงเล่นในฟุตบอลบุนเดสลีกา เลเวอร์ออกไปเยือนยูเนียนเบอร์ลิน และเสมอมาได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์และผลงาน สี่ นัดหลังในการเล่นในบ้านของเลเวอร์ก็ทำผลงานได้ดีครับ ชนะมาได้ สาม นัด และเสมอมา หนึ่ง นัด มาดูผลการแข่งขันของโคโลนกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุด โคโลนก็ชนะมาได้ สอง นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไป ห้า นัด ผลงานนัดล่าสุดที่โคโลนลงเล่น ก็ลงเล่นในฟุตบอลบุนเดสลีกา โคโลนเล่นในบ้านครับ และแพ้กับไฟบวกไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ และผลงาน ห้า นัดหลังสุดทุกรายการของโคโลนครับ ก็ทำผลงานได้พอใช้ได้ ชนะมาได้ สอง นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาครึ่งควบลูก ราคานี้เลเวอร์คูเซ่นกินราคานี้มาเกมเดียวครับ และเสียราคานี้ไป สี่ เกม มาดูโคโลนครับ ราคาครึ่งควบลูก ราคานี้โคโลนก็กินราคานี้มา สาม เกม และเสียราคานี้ไป สอง เกม สูงต่ำสามลูก เลเวอร์คูเซ่นโอเวอร์หนึ่งเกมครับ เจ้าไป หนึ่ง เกม และอันเดอร์ไป สาม เกม มาดูโคโลนครับ สูงต่ำสามลูก โคโลนโอเวอร์ไป สี่ เกมครับ และเจ้ามา หนึ่ง เกม มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่น เกมนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เลเวอร์เกมนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บ สาม รายครับ ผู้เล่นตัวหลักอย่างแพทริกชีค ศูนย์หน้าประจำทีม ยังไม่หายบาดเจ็บกลับมาลงเล่นได้ครับ แต่ตัวหลักๆก็ยังอยู่กันครบครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนาม ผู้รักษาประตูยังใช้ลูคัสลาเด็กสกี้ กองหลังก็ยังมีตัวหลักอย่างโจนาธานทาลงเล่นร่วมกับเอ็ดมองตาฟซอบา กองกลางตัวหลักยังเป็นโรเบิร์ตเอนดิตจับคู่กับเอเซกิเอลปาลาซิโอส วิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นปีโอเฮนกาปี วิงแบ็กฝั่งขวาวันนี้ใช้เจเรมี่ฟิมปง มิดฟิลด์ตัวรุกสองคนเป็นฟอเรนเวิร์ดจับคู่กับมูซาดิยาบี้ ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้อามินอักลี ก็น่าจะเป็นชุดใหญ่ของเลเวอร์คูเซ่นนะครับในเกมนี้ ขาดไปแค่แพทริกชีคศูนย์หน้าตัวเป้าคนเดียว มาดูฝั่งทีมเยือนโคโลนกันบ้างครับ เกมนี้จะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง เกมนี้โคโลนจะมีผู้เล่นบาดเจ็บสองรายครับ และมีผู้เล่นติดโทษแบนหนึ่งราย ผู้เล่นตัวหลักที่ติดโทษแบนนะครับ ก็คืออิลิกมาเทล ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆก็ลงสนามกันได้ครบครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ของโคโลน เริ่มที่ผู้รักษาประตูครับ เกมนี้ใช้มาวินชลอป คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้ใช้จูเลียนชาบอกจับคู่กับติโมฮูเบอร์ แบ็คขวาเป็นเบนโนสมิธ แบ็คซ้ายเป็นกัปตันทีมอย่างโจนัสเฮกเตอร์ มิดฟิลด์ตัวรับวันนี้ใช้เอลลี่สกีลี่ มิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้เป็นเดจันลูบิสิตจับคู่กับแจนเทลแมน วิงแบ็กทางด้านขวาวันนี้ใช้ลินตันไมน่าส่วนทางซ้ายเป็นหน้าที่ของฟลอเรนคายส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นเดเวียเชลเก้ก็สมบูรณ์เช่นกันนะครับสำหรับโคโลนในเกมนี้เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันนะครับผลงานนัดแรกเป็นเลเวอร์คูเซ่นชนะมาได้ก่อนในบ้านของโคโลนมาวันนี้เล่นบ้านเลเวอร์คูเซ่นกันบ้างเลเวอร์คูเซ่นผลงานในบ้านค่อนข้างดีครับสิบห้านัดชนะได้ถึงแปดนัดและแพ้ไปเพียงแค่ห้านัดตอนนี้รั้งอันดับหกของตารางครับมีอยู่สี่สิบแปดคะแนนมีลุ้นลึกๆอยู่นะครับในการติด top four ไปลุ้นเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า ผลงานห้านัดหลังสุดในทุกรายการก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับ มาเจอกับโคโลนวันนี้ครับ มาเจอกับโคโลนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสิบห้านัดชนะมาได้สามนัดและแพ้ไปถึงหกนัดและเสียไปถึงสามสิบสองประตู ถือว่าเสียประตูค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับสำหรับโคโลนในการเล่นเป็นทีมเยือนแต่การเล่นเป็นทีมเยือนสี่นัดหลังสุดของโคโลนก็ได้ผลงานได้ค่อนข้างดีครับชนะมาได้สองนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปอีกหนึ่งนัดแล้วสถิติที่เจอกันเองของทั้งสองทีมในบ้านเลเวอร์คูเซ่นก็เป็นเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโคโลนอย่างชัดเจน เรทราคาคู่นี้ครับเปิดมาที่เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นต่อครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่สามลูกคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าถึงจะต่อราคาค่อนข้างสูงครับแต่ยังเชื่อใจในผลงานของเลเวอร์คูเซ่นในการเล่นในบ้านเจอกับโคโลนทำผลงานได้ค่อนข้างดีกว่ามากเลยครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเลเวอร์คูเซ่นสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงฟันธงไปที่เลเวอร์คูเซ่นจะเปิดบ้านชนะทีมเยือนอย่างโคโลนไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างไมล์ศูนย์ห้าเปิดบ้านพบกับชาวเก้ศูนย์สี่คู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งครึ่งเรทราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านไมล์ศูนย์ห้าเป็นต่อครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสาม มาดูผลงานของไมล์เจ้าบ้านกันบ้างครับตอนนี้อยู่อันดับแปดมีอยู่สี่สิบห้าคะแนนผลงานการเล่นในบ้านสิบห้านัดชนะหกเสมอหกแพ้ไปสามยิงได้ยี่สิบแปดประตูเสียสิบแปดประตูอัตรา win rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูทีมเยือนชาเก้ศูนย์สี่ครับตอนนี้อยู่อันดับสิบเจ็ดมีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนสิบสี่นัดชนะหนึ่งเสมอห้าแพ้ไปแปดยิงได้แค่เจ็ดประตูเสียยี่สิบสามประตูอัตรา win rate อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานการพบกันเอง head to head กันบ้างครับสิบนัดหลังสุดเป็นไมล์ชนะได้แค่หนึ่งนัดเสมอสามนัดและแพ้ไปหกนัดผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็ลงเล่นในฟุตบอลบุนเดสลีกาเมื่อต้นฤดูกาลชาเก้ศูนย์สี่เปิดบ้านครับและชนะไมล์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่ผลงานการเล่นในบ้านของไมล์ห้านัดหลังสุดที่เจอชาเก้ก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับชนะมาได้แค่หนึ่งนัดเสมอสองนัดและแพ้ไปอีกสองนัด มาดูผลงานการแข่งขันสิบนัดหลังสุดของไมล์กันบ้างครับไมล์ก็ชนะมาได้ห้านัดเสมอสี่นัดและแพ้ไปหนึ่งนัดผลงานนัดล่าสุดที่ไมล์ลงเล่นก็ลงเล่นในฟุตบอลบุนเดสลีกาไมล์ก็ออกไปเยือนทีมอย่างโวบวกและแพ้กับโวบวกมาด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์แต่ผลงานห้านัดหลังสุดของไมล์ในบ้านนะครับก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะมาได้สามนัดและเสมอมาอีกสองนัด ก็ถือว่าเป็นผลงานการเล่นในบ้านที่ค่อนข้างดีมากๆครับสำหรับไมน์ใน ห้า เกมหลังสุดนี้ และผลงานนัดที่ผ่านมาในการเล่นในบ้านก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยครับไมน์ก็ชนะทีมแชมป์เก่าอย่างบาเยิร์นมิวนิกมาได้ด้วยครับด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ดูผลงานทีมเยือนชาเก้ศูนย์สี่กันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดชาเก้ก็ชนะมาได้ สี่ นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไป สาม นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ชาเก้ลงเล่นก็ลงเล่นในฟุตบอลบุนเดสลีกาชาเก้เล่นในบ้านตัวเองครับและชนะทีมเยือนอย่างวอร์เดเบเมนไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง และผลงาน ห้า นัดหลังสุดของชาเก้ทุกรายการก็ทำผลงานได้พอใช้ได้ครับ ชนะมาได้ สอง นัด และแพ้ไปอีก สาม นัด แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาครึ่งควบลูก ราคานี้มากินราคานี้มา สอง เกม และเสียราคานี้ไป สาม เกม มาดูฝั่งชาเก้ศูนย์สี่ครับ ราคาครึ่งควบลูก ราคานี้ชาเก้ศูนย์สี่กินราคานี้มาเกมเดียวครับ และเสียราคานี้ไป สี่ เกม สูงต่ำสองลูกครึ่งควบสาม ไมโอเวอร์มา สาม เกม และอันเดอร์ไป สอง เกม สูงต่ำชาเก้ศูนย์สี่ สองลูกครึ่งควบสาม ชาเก้ศูนย์สี่ก็โอเวอร์มา สอง เกมครับ และอันเดอร์ไป สาม เกม มาดูความพร้อมในเกมนี้ของทั้งคู่กันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านไมล์ศูนย์ห้า เกมนี้จะมาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง เกมนี้ไมล์มีผู้เล่นบาดเจ็บ สอง รายครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูก็ยังใช้โรบินเซนเนอร์ เซนเตอร์ฮาล์ฟสามคนวันนี้มีสเตฟานเบล อันเดส อันเซโอเซน อีกคนหนึ่งเป็นเอ็ดมินสันเฟอร์นันเดส สองมิดฟิลด์ตรงกลางสนามเกมนี้ใช้เลโอนันโดมาตินจับคู่กับโดมินิกคอร์ มิดฟิลด์ตัวรุกสองคนวันนี้ใช้ลีแซซุงจับคู่กับคาริมโอนิชิโว ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นลูโดวิดอายอเก้ มาดูฝั่งทีมเยือนครับชาเก้ศูนย์สี่ เกมนี้จะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง เกมนี้ชาเก้มีผู้เล่นบาดเจ็บถึง ห้า รายทีเดียวครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูยังใช้อเล็กซานเดอร์ชโวโล คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักยังเป็นมาโก้คามินสกี้จับคู่กับมายะโยชิดะ มิดฟิลด์ตัวรับสองคนเป็นอเล็กคลาวจับคู่กับทอมเคลา สามประสานในแนวรุกวันนี้มีมาริอุสบูเทอร์ เคนันคารามัน อีกคนหนึ่งเป็นโรดิโกซาลาซาส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้ไซมอนเทลอต ก็น่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของชาเก้ในตอนนี้นะครับ เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับ ไมล์ก็อยู่ระดับกลางตาราง ก็ยังพอมีหวังลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่ครับ เพราะตอนนี้มีอยู่ สี่สิบห้า คะแนน ผลงานการเล่นในบ้านก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ ลงเล่นมา สิบห้า นัด ชนะมาได้ หก นัด และแพ้ไปเพียงแค่ สาม นัด แต่ผลงานการเล่นในบ้าน ห้า นัดหลังสุดของไมล์ก็ทำผลงานได้ดีมากๆทีเดียวครับ ยังไม่แพ้ใครเลย แต่สถิติที่เจอกันเองกับชาเก้ศูนย์สี่ เป็นชาเก้ศูนย์สี่ที่ทำผลงานได้ดีกว่า สอง นัดหลังสุดของไมล์ที่เล่นในบ้านก็ยังไม่ชนะชาเก้ศูนย์สี่เลยครับ มาเจอทีมเยือนอย่างชาเก้ศูนย์ สี่ ตอนนี้ต้องการ สาม คะแนนอย่างมากเลยครับ ในการดิ้นรนหนีตกชั้น ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีครับ สิบสี่ นัด ชนะมาได้แค่ หนึ่ง นัด และแพ้ไปถึง แปด นัด แต่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดที่ชาเก้เจอกับไมล์ก็ยังไม่แพ้ให้กับไมล์เลยครับ ทั้งเหย้าทั้งเยือน เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ไมล์ศูนย์ห้าเป็นต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม คู่นี้โค้ชเฮียเชื่อในสถิติที่เจอกันเองของทั้งสองทีมครับ ว่าชาเก้ศูนย์สี่ทำผลงานได้ดีทุกครั้งในการเจอกับไมล์แล้วเกมนี้ชาเก้ศูนย์สี่ก็ต้องการ สาม คะแนนเป็นอย่างยิ่งด้วย คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองชาเก้ศูนย์สี่ครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียก็ให้อยู่สกอร์ต่ำครับ ฟันธงไปที่ทั้งคู่จะเสมอกันที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ถัดไปครับ เป็นฟุตบอลฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีก เป็นการพบกันระหว่าง อาร์ เค ซี วา วาย เปิดบ้านพบกับวอลเลนดัม คู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งตรง เหรียญราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้าน อาร์ เค ซี วา วาย เป็นต่อครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม มาดูผลงานของทั้งคู่กันครับ เริ่มที่เจ้าบ้าน อาร์ เค ซี วา วาย ตอนนี้อยู่อันดับ เก้า มีอยู่ สามสิบแปด คะแนน ผลงานการเล่นในบ้านครับ สิบห้า นัด ชนะมาได้ แปด นัด เสมอ สาม แพ้ไป สี่ ยิงได้ สามสิบ ประตู เสีย ยี่สิบ ประตู อัตราวิเรตอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานทีมเยือนอย่างวอลเลนดัมครับ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบสี่ มีอยู่ สามสิบ คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบห้า นัด ชนะมาได้ หนึ่ง นัด เสมอ ห้า นัด และแพ้ไป เก้า นัด ยิงได้ สิบสอง ประตู เสีย สามสิบสอง ประตู อัตราวิเรตอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานการพบกันเองครับ Head to Head สิบ นัดหลังสุด เป็น อาร์ เค ซี วา วาย ชนะมาได้ สอง นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป หก นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับ ก็ลงเล่นในฟุตบอลฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีก เมื่อต้นฤดูกาล วอลเลนดัมเปิดบ้านครับ และชนะ อาร์ เค ซี วา วาย ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง และผลงาน สาม นัดหลังสุดของ อาร์ เค ซี วา วาย เล่นในบ้าน ก็ยังไม่ชนะวอลเลนดัมเลยครับ แพ้ไปถึง สอง นัด และเสมอมาได้อีก หนึ่ง นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา สิบ นัดหลังสุดของ อาร์ เค ซี วา วาย กันครับ สิบ นัดหลังสุดชนะมาได้ สี่ นัด ไม่เสมอใครครับ และแพ้ไปถึง หก นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่น ก็ลงเล่นในฟุตบอลฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีก อาร์ เค ซี วา วาย ออกไปเยือนอาแซกอักมา และแพ้ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ และผลงาน ห้า นัดหลังสุดทุกรายการของ อาร์ เค ซี วา วาย ก็ทำผลงานได้พอใช้ได้ครับ ชนะมาได้ สอง นัด และแพ้ไปอีก สาม นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา สิบ นัดหลังสุดของวอลเลนดัมกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดวอลเลนดัมชนะมาได้ สี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป ห้า นัด ผลงานนัดล่าสุดที่วอลเลนดัมลงเล่น ก็ลงเล่นในฟุตบอลฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีก วอลเลนดัมเล่นในบ้านครับ และชนะทีม เอส ซี คัมบู ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ และผลงาน ห้า นัดหลังสุดทุกรายการของวอลเลนดัมก็ทำผลงานได้พอใช้ได้ ชนะมาได้ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไปอีก สอง นัด แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาครึ่งลูก ราคานี้ อาร์ เค ซี วา วาย กินราคานี้มา สอง เกม และเสียราคานี้ไป สาม เกม มาดูวอลเลนดัมครับ ราคาครึ่งลูก ราคานี้วอลเลนดัมกินราคานี้มา สาม เกม และเสียราคานี้ไป สอง เกม สูงต่ำสองลูกครึ่งควบสาม อาร์ เค ซี วา วาย โอเวอร์มาสามเกมครับและอันเดอร์ไปสองเกม สูงต่ำสองลูกครึ่งควบสาม โวเลนดัมโอเวอร์มาสองเกมและอันเดอร์ไปสามเกม มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้าน อาร์ เค ซี วา วาย เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม เกมนี้เจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บแค่หนึ่งรายครับ ส่วนผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้ใช้เอสเตียนแวเซน คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้ใช้จูเลียนกาลี่จับคู่กับชอนอเดโวยีสามมิดฟิลด์ตรงกลางสนามวันนี้มีแวนนอนเอนิต้า เปเล่เคอร์เมน อีกคนหนึ่งใช้ยาซินโอกิลี่สามประสานในแนวรุกวันนี้มีแมตต์เซนเจน ฟลอเรนซูเซฟซุน ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้ไมเคิลคาร์เมอร์ มาดูฝั่งทีมเยือนโวเลนดัมกันบ้างครับ เกมนี้จะมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง เกมนี้โวเลนดัมไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเลยนะครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้ยังใช้ฟิลิปสแตนโควิด แนวรับยังมีตัวหลักๆอย่างจอร์จฟิน เดมอนมิลานี อีกคนเป็นไบแอนปลาร์ต มิดฟิลด์ตัวรับสองคนวันนี้ใช้คาเรลไอลิงจับคู่กับคาวินทไวมิดฟิลด์ตัวรุกสองคนวันนี้เป็นดารินไฟไมเกม อีกคนหนึ่งเป็นฟรานเชสโกอันโตนุสซี่ ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้เฮงเวอร์แมน ก็สมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับเกมนี้ของโวลันดัม เกมนี้มาเจอกันนะครับของทั้งสองทีมที่อยู่ระดับกลางตาราง อาร์ เค ซี วาย ถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีมากๆครับ สิบห้า นัดชนะมาได้ แปด นัด และแพ้ไปเพียงแค่ สี่ นัด เกมนี้มาเจอโวเลนดัมผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนไม่ดีเลยครับ สิบห้า นัด ชนะมาได้แค่ หนึ่ง นัด และแพ้ไปถึง เก้า นัด แถมเสียประตูค่อนข้างมากครับ เสียไปถึง สามสิบสอง ประตู แต่ Head to Head ที่เจอกันครับ เป็นทางทีมเยือนโวเลนดัมทำผลงานได้ดีกว่า สาม นัดหลังสุดยังไม่แพ้เจ้าบ้าน อาร์ เค ซี วาวาเลยครับ และผลงาน สาม นัดหลังสุดของ อาร์ เค ซี วาวาเล่นในบ้านก็ยังไม่ชนะโวเลนดัมเลย เรทราคาคู่นี้ครับ เปิดมาที่เจ้าบ้าน อาร์ เค ซี วาวายต่อครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งควบสาม อาร์ เค ซี วาวายฤดูกาลนี้เล่นในบ้านได้ดีก็จริงครับ แต่การมาเจอโวเลนดัม อาร์ เค ซี วาวายทำผลงานได้ไม่ดีเลยครับ ผลงานนัดแรกที่เจอกันก็เป็นทางโวเลนดัมชนะมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าสถิติของโวเลนดัมข่ม อาร์ เค ซี วาวายอยู่ค่อนข้างมากทีเดียวครับ คู่นี้โค้ชเฮียว่าโวเลนดัมไม่แพ้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองโวเลนดัม สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่โวเลนดัมจะบุกมาเสมอ อาร์ เค ซี วาวายได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่สุดท้ายครับ เป็นฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีก เป็นการพบกันระหว่างคาซาเพีย เปิดบ้านพบกับปอติโปเนนเซ่ คู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสิบห้า เรทราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านคาซาเพียเป็นต่อปอปอครับ สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง มาดูผลงานของทั้งคู่กันครับ เริ่มที่คาซาเพียเจ้าบ้าน ตอนนี้อยู่อันดับ สิบ มีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน สิบห้า นัด ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ไป หก ยิงได้ สิบห้า ประตู เสีย สิบสี่ ประตู อัตราเวเรตอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูฝั่งทีมเยือนปอร์ติโมเนนเซ่กันบ้างครับ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบสาม มี สามสิบสาม คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบห้า นัด ชนะมา สี่ นัด และแพ้ไปถึง สิบเอ็ด นัด ยิงได้ สิบ ประตู เสีย ยี่สิบห้า ประตู อัตราเวเรตอยู่ที่ ยี่สิบหกจุด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลงาน Head to Head ที่เจอกันครับทั้งคู่เจอกันมาแค่ครั้งเดียว ก็เป็นเมื่อต้นฤดูกาลครับในการลงเล่นฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกปอร์ติโมเนนเซ่เล่นในบ้านครับและแพ้กับคาซาเพียไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งมาดูผลแข่งขันที่ผ่านมา สิบ นัดหลังสุดของคาซาเพียกันครับ สิบ นัดหลังสุดชนะมาได้ สอง นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป หก นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นนะครับก็ลงเล่นในฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกคาซาเพียออกไปเยือนทีมอย่าง จี ดี ซาเวตและแพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์และผลงาน ห้า นัดหลังสุดของคาซาเพียก็ทำผลงานได้ไม่ดีเลยครับยังไม่ชนะใครเลยเสมอมาได้หนึ่งนัดและแพ้ไปถึงสี่นัดมาดูทีมเยือนอย่างปอร์ติโมเนนเซ่กันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดก็ชนะมาได้สามนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปห้านัดผลงานนัดล่าสุดที่ปอร์ติโมเนนเซ่ลงเล่นครับก็ลงเล่นในฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกออกไปเยือนทีมสปอร์ติ้งบาก้าและแพ้ให้กับบาก้าไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งแต่ผลงานห้านัดหลังสุดทุกรายการก็ทำผลงานได้พอใช้ได้ครับชนะมาได้สองนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปอีกสองนัด แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาปอปอราคานี้คาซาเพียกินราคานี้มาสองเกมและเสียราคานี้ไปสามเกมมาดูทีมเยือนปอร์ติโมเนนเซ่ครับราคาปอปอราคานี้ปอร์ติโมเนนเซ่ก็กินราคานี้มาเกมเดียวและเสียราคานี้ไปสี่เกมสูงต่ำสองลูกควบสองลูกครึ่งคาซาเพียโอเวอร์มาสองเกมครับแลนเดอร์ไปสามเกมสูงต่ำสองลูกควบสองลูกครึ่งปอร์ติโมเนนเซ่ก็โอเวอร์มาสองเกมครับแลนเดอร์ไปสามเกม มาดูความพร้อมของทั้งคู่ในเกมนี้ครับเริ่มที่เจ้าบ้านคาซาเพียเกมนี้จะมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง เกมนี้เจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บสองรายครับส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับกองหลังตัวหลักก็ยังมีเฟอร์นันโด วาเลล่า เนอร์มันโซโลติกอีกคนหนึ่งเป็นเจานูเนสมิดฟิลด์ตัวรับสองคนวันนี้ใช้อัลฟองโซไทล่าจับคู่กับเนโต้ มิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งซ้ายวันนี้เป็นโยกิโซมาฝั่งขวาเกมนี้ใช้ซาเวียกอตวินศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้เป็นราฟาเอลมาติน มาดูฝั่งทีมเยือนปอร์ติโมเนนเซ่กันครับเกมนี้จะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เกมนี้ทีมเยือนไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บครับแต่เป็นผู้เล่นติดโทษแบนหนึ่งรายสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับผู้รักษาประตูเกมนี้ใช้นากามูระโคซุเกะคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนเป็นปาร์คจีซูจับคู่กับเปโดมาเดลอส มิดฟิลด์ตัวรับวันนี้เป็นเปโดมิเกล มิดฟิลด์ตัวรุกสองคนเป็นคาร์ลอสเซซ่าจับคู่กับบากอสกูกิฟศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้เป็นเวลินตันจูเนียร์ดอสซันโตสคู่นี้มาเจอกันของทั้งสองทีมที่อยู่กลางตารางครับผลงานการเล่นในบ้านคาซาเพียก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดี สิบห้า นัดชนะมาได้ หก นัดและแพ้ไป หก นัดมาเจอทีมเยือนอย่างปอร์ติโมเนนเซ่ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนไม่ดีเท่าไหร่ครับ สิบห้า นัดชนะมาได้แค่ สี่ นัดและแพ้ไปถึง สิบเอ็ด นัดและผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับก็เป็นปอร์ติโมเนนเซ่ที่ทำผลงานได้ดีกว่า ห้า นัดหลังสุดของคาซาเพียยังไม่ชนะใครเลยครับแพ้ไปถึง สี่ นัดและเสมอมาแค่นัดเดียวเรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านคาซาเพียต่อปอปอสูงต่ำเปิดสองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าเป็นฟุตบอลออกได้สามหน้าครับ แล้วหน้าเสมอน่าจะเป็นหน้าที่กว้างที่สุด คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองปอร์ติโมเนนเซ่ดีกว่าครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่ทั้งคู่จะเสมอกันครับ ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้งสี่คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดกันไป ถ้าเพื่อนๆท่านไหนครับคิดตรงกับโค้ชเฮียจะลงทุนในวันนี้ก็ขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยนะครับ โค้ชเฮียมาสรุปกันให้ฟังชัดๆกันอีกทีทั้งสี่คู่ดีกว่าครับ เริ่มที่คู่แรกเลเวอร์คูเซ่นพบกับโคโลน เรทราคาเปิดที่เลเวอร์คูเซ่นต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่สามลูก คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเลเวอร์คูเซ่นครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง มาถึงคู่ไมค์พบกับชาลเก้ศูนย์สี่ เรทราคาเปิดที่ไมค์ต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสาม คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองชาลเก้ศูนย์สี่ครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ มาถึงคู่ อาร์ เค ซี วาย เปิดบ้านพบกับโวเลนดัม เรทราคาคู่นี้เปิดที่เจ้าบ้าน อาร์ เค ซี วาย ต่อครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสาม คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองโวเลนดัมครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง มาถึงคู่สุดท้ายครับ คาซาเพีย เปิดบ้านพบกับปอร์ติโมเนนเซ่ เรทราคาเปิดที่เจ้าบ้านคาซาเพียต่อปอปอ สูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียก็ให้อยู่รองปอร์ติโมเนนเซ่ครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ก็ครบถ้วนกันแล้วนะครับสำหรับทั้งสี่คู่ในวันนี้ก่อนจะจากกันไปครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจโค้ชเฮียอีกครั้งครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะรับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกัน หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับ สำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้โค้ชเฮีย สวัสดีครับ